ก็สวัสดีครับสำหรับเช้าวันที่สี่นะฮะซึ่งตอนนี้มันก็ไม่เช้าเท่าไหร่แล้ว ประมาณจะสิบโมงอยู่แล้วนะ <laughs> เราก็นอนเต็มอิ่มครับ ตื่นมาก็ ขี้เกียจเดินแล้วครับ เพราะว่าปวดขา ตอนนี้ก็เลย จับจักรยานมาปั่นเล่นดีกว่านะ จะปั่นแถวๆนี้ครับมันจะมีเป็น stadium ฮะ ปั่นไปดูหน่อยว่าสนามกีฬาของสิงคโปร์เป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินแถวนั้นด้วยแหละครับ ไปครับปั่นก่อนนะ เราก็ปั่นลัดเลาะเข้าไปในต้นไม้นะ เพราะว่ามันจะร่มกว่านะ ซึ่งต้นไม้ที่สิงคโปร์นี่หาง่ายนะ เพราะว่าเยอะไปหมดเลยฮะ โอ้โห จุดนี้นี่เรียกได้ว่าสวยงามเลยนะ เพราะว่า ต้นไม้เลยนะฮะ ต้นใหญ่ๆนี่เพียบไปเรียงกันเลยนะ ก็เป็นการปั่นดูต้นไม้ก็ได้นะ ผมว่าก็เพลินนะ คือหลักๆ คือถ้าปั่นแล้วไม่ร้อนเนี่ย ปั่นได้ทั้งวันนะฮะ บรรยากาศของ stadium นะฮะ เต็มไปด้วยลานกีฬานะ แล้วก็ร่มไม้อะ <laughs> คนน้อยมากเลยครับ มีอยู่นิดเดียว น่าจะสักสองเปอร์เซ็นต์ ที่มาแนะนำนะครับ การเที่ยวที่สิงคโปร์นะ ในรูปแบบที่ผมชอบนะ ก็คือการ ปั่นจักรยานแบบนี้แหละครับ เป็นจักรยานที่เช่าผ่านแอปนะ แล้วมันสะดวกมากเลยนะ พอมาถึงเนี่ยเราก็สมัครแอปเอาแหละ แล้วก็ซื้อแบบเป็นตั๋ว รายวันเลย ผมซื้อมาสามวันรวดฮะ ซึ่งมันจะถูกกว่านะ ไปไหนมาไหนก็สะดวกครับ เพลินดี ไม่ต้องเดิน เพราะว่าสิงคโปร์มันก็ใหญ่อยู่นะ ปั่นมาชิวๆนะฮะ นี่เป็นโซนของ กีฬาทางน้ำครับ แล้วเราก็จะเจอเข้ากับ ว้าว เป็นไงนี่เลยโอ้ย วิวบึงน้ำกับเมืองเป็น background นะ โอ้ยังสวย มองไปไกลๆลิบๆนู้นนะฮะกำลังพายเรือด้วยนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเรืออะไรนะ เรือไม้หรือเปล่า หรือว่าเรือแจวอะไรอย่างงี้คงไม่ใช่ เรือแคนูมั้งแต่เป็นแคนูที่แบบพายกันเป็นสิบคนเลยนะ เราก็มาเจอเข้ากับเรือนะฮะ ที่เขากำลังพายกันอยู่นะ ดูใกล้ๆเผินๆเมื่อกี้นี้นึกว่าเป็นเรือไม้ปรากฏเฮ้ยมันมีโครงสร้างเป็นเหล็กเว้ย แล้วก็เป็นแบบพวกเป็น ไฟเบอร์ผมเดาประมาณนี้นะ ทรงมันแหลมๆนะฮะ คล้ายๆเรือของพวกชนเผ่าเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่รู้เผ่าไหนฮะ เรามาเจอเขากับสะพานครับ สะพานแขวนอันนี้ โอ้ เป็นสะพานแขวนขนาดย่อมๆนะ สวยทีเดียวครับ เราก็ปั่นมาเจอเขากับนี่ครับ ศูนย์อาหาร local สุดๆเลยฮะ เดินดูซิว่ามีอะไรให้กินบ้างนะ นี่อารมณ์ข้าวแกงครับ เช้านี้ก็ติ่มซำนะอ๋อ ก็จะเป็นพวกข้าวผัดอาหารตามสั่งแหละอันเนี้ยเอออาหารตามสั่งแล้วก็ร้านน้ำ ผมจะลองข้าวแกงครับ <laughs> ข้าวแกงที่สิงคโปร์ this ครับ and this and this ข้าวราดแกงนะฮะ โอเค ได้แล้ว ได้มาแล้วครับ อาหารเช้าของเรานะ เป็นข้าวแกงนะ กับสามอย่าง สามดอลลาร์ครับโหนี่คือราคาแบบว่าคน local แท้ๆนะ ก็จริงๆก็สูสีเมืองไทยนะ จานนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบห้าบาท ผมว่า เอ้ย เออปกติอยู่ที่ว่าเราหาแหล่งเจอหรือเปล่าแค่นี้เองนะ จะมาลองถั่วผัดกันเลยครับ อืม สัมผัสจืดๆนะครับเพราะคงไม่มีแบบว่าน้ำปลา น้ำมันหอยเหมือนบ้านเรา ต่อไปลองนะครับ ประมาณ แกงอะไรสักอย่าง อืมอืม แกงเข้าท่าครับกลิ่นหอม ตัวนี้ไก่ทอดนะฮะ อืม ไก่ทอดนี่ก็มาตรฐานนะกินที่ไหนก็อร่อยอยู่แล้วนะมีผสมเครื่องเทศนิดนึงเหมือนกันนะ ใช้ได้ครับ ก็หมดไปหนึ่งจานแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่อิ่มฮะ <laughs> เหมือนว่าลุงก็จะให้น้อยไปหน่อยแล้วก็เลยมาต่อเมนูที่สองแล้วครับร้านนี้นี่เลยฮะร้านลุงก็สวยดีนะผมก็เลยมาสั่ง จะลองซาลาเปา เอ่อ pork นะมี pork ไหม pork yes one
Having here,
yes
You want having here?
Can here yes here what you recommend for your restaurant?
Mine is selling the big open slope that you know the kway chap now.
I don't know.
White white color one.
เอ่อโชว์สิครับ
Uh, rice.
โอเคเอา one one โอเค โอเคอ่า
Here.
yes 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 โอเคเดี๋ยวให้คุณลุงจัดมาให้นะ yes yes
From Thailand ah.
Thailand Thailand <laughs> มา just try
Uh, Thailand. Okay, can.
อ่ะมาต่อกันไม้สองนะโอ้โห ไม้สองนี้สั่งด้วยความวู่วามฮะแต่ว่าฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็เอาจัดจัดมาเลยลุงนี่จัดมาเลยฮะก็จะมี กาแฟร้อนนะฮะอยากกินนะน่ากินมาก แล้วก็มี ซาลาเปาไส้หมูสับนะอ่า แล้วก็อันนี้ครับอารมณ์ประมาณพวกพะโล้นะ คือร้านลุงก็สวยไง เออก็เลยแบบอยากลองว่ะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับก๋วยเตี๋ยว เดาว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวประมาณก๋วยเตี๋ยวพะโล้หรือเปล่าไม่รู้นะต้องลองชิมดูหรือว่าเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวก็ไม่รู้ เบ็ดเสร็จในนี้อ่าประมาณสัก ไม่ถึงสิบเหรียญเออไม่ถึงสองร้อย ถ้าตัดกาแฟไปก่อนปั๊บ แค่เนี้ยหกเหรียญหกเหรียญอ่าประมาณนี้นะก็ลองกินดูครับ อืมกาแฟรสเข้มเลยนะนี่จิบแบบยังไม่คนนะเพราะข้างล่างผมเดาว่ามีนมเนี่ย อ๋อ เฮ้ยกาแฟโอเคเลยนะเดี๋ยวคนก่อน อันนี้ประมาณสัก ไม่ถึงสามเหรียญ เพราะมันมีเศษๆอะไรไม่รู้เยอะไปหมดเลย <laughs> อืมโอ้คนแล้วก็ไม่ได้หวานมากนะป้าก็ใส่นมนิดหน่อยครับพอแค่พอ ก็แบบมีปลาแรมปลาแรมนะ อ๋อดีเลย ต่อมาเราจะมาลอง ซาลาเปา ซาลาเปาหมูสับของสิงคโปร์นะ อืม อืม เฮ้ยหมูสับโคตรหอม อืม อือหือ ซาลาเปาร้านลุงนี้ต้องโดนเลยมันจะมีน้ำจิ้ม ให้ด้วยนะฮะจิ้มหน่อย อืม อืม น้ำจิ้มนี่เหมือนแบบน้ำจิ้มติ่มซำทางใต้ประมาณนั้น โอ้ ซาลาเปาหมูสับกับจิ้มน้ำจิ้ม อืม อืมอืมอืม ชามต่อมาครับเราจะมาลองอันนี้ผมเรียกมันว่า รวมมิตรพะโล้แล้วกันนะ มาลอง สามชั้นก่อนเลยครับ จิ้มน้ำหน่อยนะแห้ง อืม คือสามชั้นเขา ไม่ได้นุ่มเหลวเป๋วนะมีความได้เคี้ยวนิดนึงนะ นี่ดีกว่าครับ หนังหมู อารมณ์เหมือนขาหมูนะ อืม ขาหมูนั่นเอง นี่เหมือนกันครับ อืมพะโล้หอม ก็ ผมว่าประมาณ ประมาณเหมือนเมืองเมืองไทยเหมือนกันนะใช้ได้ครับ ซาลาเปาถูกใจว่ะ ต่อมามาลองอันนี้ฮะ เหมือนลูกชิ้นปลา อืม อืม ไอ้นี่ดีครับลูกชิ้นปลาเนี่ยหอมมาก อ่า อืม จานนี้แนะนำลูกชิ้นปลาเลย แล้วก็ที่จะพลาดไม่ได้ก็คือ ไส้ครับนี่เฮ้ยไส้โคตรหอม ไส้หอมเลย และอย่างสุดท้ายท้ายสุดนะฮะคือ ก๋วยเตี๋ยวแล้วมั้ง <laughs> นะชิมซุปก่อนเลย อืม น่าจะประมาณบักกุเต๋หรือเปล่านะเออ อืม เป็นรสชาติที่บอกยากว่ามันเหมือนอะไร คล้ายๆพะโล้บวกบักกุเต๋แต่ว่ารสอ่อนๆจืดๆหน่อย โอ้โหเส้นแบบว่าให้โคตรเยอะ <laughs> กินนี่น่าจะอิ่มไปถึงเย็นเอาเป็นว่าเราชิมเส้นเลยดีกว่า เส้นคล้ายๆเส้นใหญ่แต่ผมว่าต้องกินคู่กับอันนี้ กินคู่กับพะโล้ อืม อืม กินคู่กันได้ดีเลย ก็อิ่มกันแบบจุกๆนะฮะสำหรับ มื้อเช้านะ ผมก็เลย ตอนนี้มันประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้ว <laughs> เป็นเช้าบวกเที่ยงไปเลยครับ ซัดไปเลยสองเด้งนะ ตอนแรกกินข้าวแกงก็ใช้ได้นะ สามเหรียญเองโคตรถูก แต่เหมือนกับว่าจังหวะเราหิวจัดๆไง มันก็เลยแบบว่า อ๋อยังไม่ถึงครึ่งท้องเลย ก็เลยไปจัดร้านลุงนะ ร้านลุงก็จะเป็นซาลาเปาที่แบบโคตรดีครับ อร่อยมากซาลาเปาลุงแบบ หมูสับมันแบบ มีมันฉ่ำๆแบบโอ้ย พูดแล้วน้ำลายยังไหลอยู่เลยนะ หมูสับดีมากร้านลุง ไปเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ ขึ้น location ให้ เออ อยู่ใกล้ๆ stadium เลยนะครับ มันเป็นแบบ food court แบบว่า คน local เขากินกันนะ ผมเดาว่ามีผมคนเดียวที่เป็นต่างชาติมานั่งกินอยู่เนี่ย แล้วก็อันอื่นที่เป็นก๋วยเตี๋ยว มันอะไรจับจับสักอย่างนะฮะลุงแกบอกมา ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน อาจจะเรียกว่าก๋วยจั๊บก็ได้ เออ แต่ก๋วยจั๊บก็จะจะจืดกับบ้านเรานะ เออ ผมว่าใช่ว่ะ รสชาติมันประมาณก๋วยจั๊บ แต่ก๋วยจั๊บบ้านเราจะเจ้มจ้นกว่าไง อันนี้แบบ อืมเหมือนใส่น้ำผสมไปเยอะไปปะวะอะไรเงี้ยทำให้เราต้องกินกับพะโล้ แล้วก็ไอ้พวกเครื่องในอ่ะ เออ มันก็เลยแบบว่า ดีขึ้นอ่าใช่แล้วล่ะ มันคือก๋วยจั๊บแหละครับ แต่เป็นก๋วยจั๊บที่เขาแยกแยกเครื่องนะ ของบ้านเราจะใส่เครื่องเล็กๆน้อยๆลงไปใช่ไหมมันก็เลยเข้มข้น แต่นี่เขาแยกออกมาเว้ย พอแยกออกมาแล้วกินอย่างนี้มันก็เลยรู้สึกแบบว่า เอ๊ะงงๆนะ แต่ว่าอ่าโอเค ก็ถือว่าใช้ได้ ผมว่าก๋วยจั๊บบ้านเราอร่อยกว่า <laughs> แต่ว่าซาลาเปาแนะนำโคตรดี ประมาณนี้ฮะสำหรับมื้อเช้าบวกเที่ยงของผม แล้วเราก็เดินมาเจอเข้ากับน้องๆจักรยาน Anywheel นะฮะ นี่เราก็จะใช้จักรยานนี่แหละในการเดินทางวันนี้ทั้งวันของเรานะ เพราะว่าเราเดินไม่ไหวแล้วฮะปวดเข่า เราก็ปั่นมาเจอสะพานอันเดิมนะฮะ เป็นสะพานแขวนที่สวยนะ ดีไซน์ได้แบบ เออไงดีอะ modern แล้วกันนะ เรียบๆแต่ดูสวยสวยนะ คือเราเห็นป้ายเขาเขียนว่า ไม่ให้ปั่นจักรยานวันนี้นะ แต่เราก็เห็นพี่ๆเขาก็ปั่นกันนะ ชิวๆกันไป ส่วนผมก็ ไม่ปั่นแล้วกัน เราเป็นคนเคารพกฎนะ เพราะการได้เดินมันก็แบบว่า ค่อยๆชมวิวของสะพานได้อย่างดีด้วยนะ ซึ่งอีกดีอันนึงคือแดดก็ดีมากด้วย <laughs> พอเราข้ามมาฝั่งนี้นะ เราจะเห็นฝั่งตรงข้ามที่เป็น stadium ที่เราไปเดินเล่น เอ้ยไม่ได้เดินเล่น ปั่นจักรยานเล่นนะ โอ้โห เป็นไงครับ มีสองโดมใหญ่ๆเลยนะ ข้างหน้าเราปั่นมาเจอเข้ากับ กำแพงตึกนะฮะ โอ้โห แล้วก็มี สวยเลย เฮ้ย อ่า ทักทายนิดนึงนะ ปั่นตามดีไหมอ่าอย่าดีกว่าฮะ ตามไปตามมาเดี๋ยวจะเข้าคุกซะก่อน เรามาชมวิวกันต่อดีกว่า โอ้โห น้องนี่มาแบบอลามมาเลยนะ ทำให้เรามีกำลังใจปั่นขึ้นอีกเยอะ และปั่นมานิดเดียวครับ เราเข้ามาอยู่ในร่มไม้อีกแล้วนะ พูดง่ายๆว่าร้อนแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ร่ม ทางซ้ายมือผมนี่เป็น ที่อยู่อาศัยฮะ น่าจะเป็นคอนโดหรืออะไรไม่รู้อะเป็นแหล่งรวมที่อยู่อาศัย มีรั้วรอบขอบชิด ดูดีผมว่าน่าจะเป็นที่อยู่สำหรับพวกระดับเศรษฐีเหมือนกันนะ เอออารมณ์เหมือนโรงแรมเลย น่าจะมีประมาณสัก แปดดาวแล้วกัน ถ้าห้าห้าดาวจะเป็นไก่ย่าง เราก็มาปั่นไปชมวิวไปนะ มีพี่ๆเขาลงหัดพายเรือแคนูฮะอย่างนี้เรียกเรียกว่าเรือแคนูหรือคายักเออไม่รู้มีสองชื่อนี่แหละไอ้แคนูคายักมันต่างตรงไหนก็ไม่รู้นะ ผมเดาว่านี่คือ คายัก <laughs> ใช่ไม่ใช่ฝากคอมเมนต์มาบอกด้วยว่าใช่ไหม ข้างหน้านู้นเราเห็นฝูงเรือพายคายัก เต็มเลยฮะ ไม่รู้เขามาพายฝึกกันหรือว่าพายแข่งกันนะ อารมณ์คล้ายๆเล่นกีฬาเหมือนกันเนี่ย เหมือนแบบว่าโปโลโปโลเรือฮะ เราก็ปั่นเลาะทางไปเรื่อยๆนะฮะ ข้างหน้านี่มุ่งหน้าไปเรื่อยๆจะไปเจอเขากับเขื่อนแล้วไอ้เขื่อนที่วันแรกเรามาเที่ยวจำได้ไหมฮะ เขื่อนมารีนาเบย์ อะไรแดมสักอย่าง <laughs> นั่นแหละปั่นมาใกล้ถึงแล้ว ส่วนทางฝั่งขวามือที่เราเห็นก็จะเป็นแลนด์มาร์คแจ๋วๆของสิงคโปร์นะไม่ว่าจะเป็น ชิงช้าสวรรค์ใช่ไหม Singapore Flyer เป็นตึกที่เป็นรูปเรือ ซึ่งตอนนี้ต้นไม้บังอยู่ <laughs> ไอตอนโล่งๆแม่งไม่พูดนะพอพูดตอนที่มันโดนบังตั้งงั้นอ่ะมารีนาเบย์แซนประมาณนั้นแล้วก็ ไกลๆเนี่ยคือ Garden by the Bay โอ้โห แล้ว background ก็จะเป็นแบบว่า ตึกสำนักงานนะสวยๆเป็น background เบื้องหลังอะ โห เมืองสวยจริงครับสิงคโปร์เนี่ย และแล้วเราก็ได้ปั่นมาจนสุดทางนะฮะนี่เลยยูฮู อ่ามาเจอเขากับ ocean แล้วครับผมทะเล เย้ final นะฮะปั่นมาชิวๆนะ วิวข้างทางนี่สวยชิบหายเลยนะ โอ้โหตอนนี้เรามาอยู่ที่ทะเลเปิดแล้วครับ ถ้าเรา พุ่งไปนู่นนะไปถึงอเมริกาเลย พอมาถึงปากอ่าวนี่ผมนึกถึงเมื่อวานนี้ฮะที่เราไปเดินเที่ยวกันที่ ไอ้นั่นนะครับ ป้อม อะไรนะ อะไรใส่ๆผมจำไม่ได้แล้วล่ะเดี๋ยวขึ้นชื่อให้ดู แล้วคิดดูว่าถ้าเกิดว่าตอนช่วงสงครามใช่ไหมหน้าทะเลเปิดแบบเนี้ย แทนที่จะเป็นเรือขนสินค้าแบบนี้ใช่ไหมมันคงเป็นเรือแบบเรือรบอะ จอดกันเป็นร้อยๆหรือว่าพันลำเลยก็ได้นะ มันดูแล้วสยองกันนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการปั่นจักรยานมาเที่ยวที่แหลมตรงนี้นะชื่อว่าแหลมอะไรไม่รู้ แหลมเปี้ยวแล้วกัน <laughs> มาอยู่บนเขื่อนแล้วครับ ลมแรงจัดๆเลย ก็จะมาแนะนำนะฮะเรื่องน้ำดื่มนะ เพราะเป็นที่รู้กันว่าน้ำดื่มใส่ขวดที่สิงคโปร์นี่ราคาแบบว่าโหดร้ายเลยนะอย่างน้อยต้องมีหนึ่งเหรียญคือยี่สิบห้าบาทอะ